สี่จุดเก้า
อันนี้หนึ่งแผ่นอ่าขยับอันนั้นไป
อันนี้
ขยับอันนั้นไปก็จะเป็นอนุกรมแผ่นที่สอง เท่าไหร่แปดสิบ
แปดสิบเก้า
อ่าอีกก็ต้องได้ร้อยยี่สิบ
ร้อยสามสี่
อ่า
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
อ่าก็แสดงว่าอนุกรมสี่อันเนี่ยได้ร้อยเจ็ดสิบเก้าโวลต์เห็นไหมทีนี้ถามว่าร้อยเจ็ดสิบเก้าโวลต์เนี่ยเรามาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างอ่า
ร้อยเจ็ดสิบเก้าโวลต์
อ่าวัดตรงนี้ ผมต่อปลั๊กมาตรงนี้ อ่าผมต่อปลั๊กมาตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะเสียบชาร์จแบตเตอรี่ก้อนนี้ อ่าเราวัดรูนี้ได้เท่าไหร่ อ่าวัดตรงนี้อุ้ย
อ๋อ
อ่าวัดตรงนี้
ร้อยเจ็ดเก้า
ก็คือ
ศูนย์เออร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบเก้าเมื่อกี้นะก็คืออันเดียวกับเมื่อกี้นะบวกลบถูกต้องนะ อันนี้เราเรียกว่าต่อตรงหรือว่าการใช้ DC direct อันนี้ร้อยเจ็ดสิบเก้าถามว่าเครื่องตัวนี้ทำงานไหมทำงานครับ เห็นไหม พี่ทิ้งทำงานละแต่ตัวนี้จะทำงานได้เต็มที่ก็ต่อเมื่อมันต่อแบตเตอรี่มันมันเห็นแรงดันของแบตด้วยมันถึงจะจ่ายแต่จริงๆตอนนี้มันทำงานละเห็นไหมนี่คือการต่อตรงถามว่าต่ออะไรได้อีกอ่ะเอาอันนั้นมา
เครื่องมือเนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละมาต่อดู มาหมดเลยเออ นั่นแหละ พี่เอสตรงนั้นจะมีหลอดไฟอยู่ตรงข้างนอกข้างนอกข้างนอกเห็นไหมหลอดไฟห้อยนั่นอยู่ตรงแผงนั่นน่ะ
อันนี้ยังอันนี้ยังมาจากแผงอย่างเดียวเลย
เออแผงเดียวเลยอ่ะ
เป็น ดี ซี
อันนี้เราเรียกว่าต่อ DC direct
โดยที่ไม่ได้ผ่านอินเวอร์เตอร์ด้วย อืม
พี่ว่าหลอดไฟติดไหม ร้อยแปดสิบโวลต์อ่ะเสียบ
ไม่ติด
เออเอาหลอดไฟนี่มันไม่ ไม่ติด
ร้อยแปดสิบโวลต์แรงดันไม่พอ
มันไม่พอ
อ่าเดี๋ยวเราไปเสียบข้างนอก
อันนั้นมันร้อยเจ็ดสิบเก้า
ห้าแผ่นมันจะติด
อืม
อ่าแต่จริงอ่ะเก้าแผ่นมันจะติดสว่างแต่ห้าแผ่นมันจะติดแบบเรื่อย
อ๋อ
อืม
ๆอันนี้เสียบใช้ได้ไหมที่เราใช้ได้ไหม
ได้เพราะว่ามันเป็นสามร้อยแปดสิบ
ไม่ใช่แค่ร้อยร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
เราวัดแล้วได้แค่ร้อยเจ็ดสิบเห็นไหม
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ทำงานได้ไม่มีปัญหาอะไร เห็นไหมอ่า ลูกหมูติดไหมอ่าลูกหมูมาอ่าลูกหมูมา
แล้ว แล้ว ใช้ใช้ไปเครื่องยังมีปัญหาอะไรป่ะครับ
ไม่มีครับมันเป็นแปลงถ่าน
อืม
อ่ะเปิด
แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไม่ได้
นะ เปิดยาวๆเลย เห็นไหม เป็นไรไหม
มันก็เหมือนกับไฟสองร้อยยี่สิบเลย
เออ
มันแค่ร้อยกว่าเองนะ
เอออ่ะ
คือมีแปลงถ่าน
โรตารี่อ่ะโรตารี่
อันนี้อันนี้หนักงานหนัก
เออนี่งานหนักหน่อยเราจะไหวไหมติดไหมรู้สึกสวิตช์มันจะนั่นนะ
คือ คือมีแปลงถ่าน
เออสวิตช์ล็อกสวิตช์ล็อก สวิตช์มันค้างไม่มีอะไรสวิตช์มันค้างเห็นไหมใช้ได้ห้าแผ่น เฮ้ยสี่แผ่นด้วยไม่ได้ห้าแผ่นสี่แผ่น
สี่แผ่นสี่แผ่นอันนี้สี่แผ่น
แต่หลอดไฟไม่ติดนะ ตู้เชื่อม แจ็คตู้เชื่อมมา เออตู้ตู้เหลืองๆอ่ะตู้เหลืองๆอ่ะอันนี้อันนี้อยู่นี่แต่หลอดไฟไม่ติดเนาะ
อ๋อคือกรณีเข้ามาตรงเลย
ตรงเลย อ่ะเสียบ
กราว
เอาเสียบให้มันติดก็พอไม่ต้องนั่นนะ
ไฟ
เพราะสี่แผ่นนี่มันเวลาเชื่อมจริงอ่ะเวลาไฟมันกระชากมันไม่ไหวต้องสักหกแผ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าจะเสียบตรงนะหกแผ่น
เฮ้ยอย่างนี้ อย่างนี้ถ้าไปทำงานสวนก็
ก็ก็
แบก
ก็ได้แล้ว
ก็แบกแผ่นไป
แบกแผ่นไปต่อต่อ
ถ้าตู้เชื่อมสักหกแผ่นต้องหกแผ่น เปิดด้านหลังติดไหม
มาละ
อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเปิดเปิดเมื่อกี้แหละเปิดเมื่อกี้แหละเมื่อกี้
อย่างนี้ อย่างนี้ไอ้พวกปั๊ม ปั๊มลมที่เป็นมอเตอร์
อันนี้มันปิดเปิดเมื่อกี้ถูกแล้ว
อ๋อก็ได้เอามอเตอร์ไม่ได้เว้ยอันนั้น ปั๊มลมที่ใช้มอเตอร์ไม่ได้นี่หว่า
เห็นไหม
จี้เปล่า
จี้ลองจี้ดู แต่ว่าเห็นไหมมันจะวูบวาบเพราะว่ามันแค่สี่แผ่นมันไม่ไหว
ไฟมันไม่
เพราะว่าเวลาเราเชื่อมมันกินยี่สิบแอมป์อ่ะยี่สิบแอมป์ก็โอ้โหมันกระโดดไปนั่นเห็นไหม เปิดติดแต่อย่างที่บอกมันควรหกแผ่น เออและควรแดดดีๆถ้าเราจะเชื่อมนะแดดดีๆอันนี้คือไดโอด นี่เป็นไดโอด ตู้เชื่อมเป็นตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ดังนั้นหลักการเหมือนเมื่อวานเป๊ะมันจะต้องมีไดโอดหนึ่งตัวแปลงเป็น DC แล้วมี capa
มีคาปา
capa อยู่ข้างในสองตัว
ทำให้เสถียร
เห็นไหมเพื่อให้มันเรียบดังนั้นมันจะต้องถูกแปลงเป็น ดีซีก่อน
มันจะเป็นต้องมันจะเป็นต้องสองตัวเหรอคาปาหรือว่า
แล้วแต่เลยอย่างอินเวอร์เตอร์เมื่อกี้เห็นไหมเป็นตับเลย
เออ
เออยิ่งใส่เยอะไฟยิ่งนิ่งยิ่งมีแรงเยอะ
อ๋อ
ก็เหมือนที่ว่าผมบอกผมถามว่าแล้ว
เห็นไหม
แต่
มันเป็น
ถ้าเราเอา
ตัวนี้ตัว
ต้นทุน
เอา
นี้อันนี้ไม่ work
แพง
เอา capa มามารองรับ
อืม
ขั้นต่ำต้องสองตัว
กระแส DC เพื่อให้มันเสถียรได้ไหมอะไรเงี้ย
ขั้นต่ำต้องสองตัว
มันอยู่ที่มันอยู่ที่โหลดครับว่ามันจะดึงจังหวะกระชากเยอะไหม
คาปามันเป็นถังเก็บแล้วก็
ไอ
อ่าถังเก็บแค่
เป็นตัว
ไ
นั้นเอง
กรอง
อ